นะเพราะใจเนี่ยมันจะไปแล้วมันบวชแล้ว
อืม
มันไม่อยู่ไม่กลับมาแน่นอนแล้วมันใจมันเด็ดขาดแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
จะไปห่วงทำไมไปหวงเขาทำไมถ้าเราเป็นบอกเธออย่าแต่งหน้าอย่างนั้นฉันจะกลับมาเนี่ยอันนี้แสดงว่าเดี๋ยวยังไม่ขาด
อืม
อันนี้มันขาดจากใจไปแล้วเนี่ย สมบัติยกได้ เมียทำไมจะยกไม่ได้ล่ะเนี่ย นะ ยกให้ขาดเขาก็บอกเขาก็ไม่พูดไม่จานะ ถ้าอยู่มีไม่ได้ก็เกิดไปอยู่กับพ่อแม่ที่อุบล ขายทรัพย์สมบัติได้ก็ไปอยู่นู่นเลยนะถ้าอยากแต่งใหม่ก็เอาไม่ว่ากันหรอกไม่หวงหรอกมั้ง
ครับ
เนี่ยไม่หวงด้วยนะบอกเลย
อืม
นั่น แดงนะบวชเขาก็ไม่ไปนะก็ดีนั่นเขาเรียกคู่เสริมบารมี แต่เขาบวชแล้วก็ไม่ไปที่นี่ฝ่ายญาติโยมแม่ก็บอกให้เขาไปบวชเถอะ บวชยังมีวันเห็นหน้ากันถ้าตายพลัดพรากจากกันแล้วจะไปเจอกันที่ไหนจะมีหน้าตาเจอที่ไหนล่ะบวชยังได้บุญอยู่ด้วย
ใช่ครับ
นี่โยมแม่ส่งนี้นะโยมแม่ธรรมานะ ให้เขาไปบวชเถอะ ดีกว่าตายพลัดพรากจากกัน
ใช่ครับ
บวชนี่ยังมีวันได้กลับมาเจอกันอยู่คิดถึงกันยังได้เจอหน้ากัน
เรียกว่าจากเป็น
ถ้าตายแล้วจะไปคิดถึงกันได้เจอที่ไหน
ครับจากเป็น
<coughs> นี่แหละนะ
ครับ
เห็นไหมล่ะนั่น นะเขาก็จำยอมนั่นแหละนะนั่นเขาเรียกบุญมันปิดกั้นบาปนะพูดง่ายๆนะ ไม่ได้แบบไปบวชได้ยังหวงโอ้ยเธออย่าแต่งงานนะไม่ได้นะ
โอ้ไม่ไม่เลยครับ
หลวงปู่ หลวงปู่สังวานก็ยกให้หมดเลย
<laughs>
<coughs> นั่นแหละนี่แหละ
หลวงปู่สังวาน
ถ้าเร็วบุญมันมาถึง
ยกให้เพื่อนไปเลย
ใช่นี่เป็นจริงนะ
สมบัติหมดนะ
อันนี้หลวงพ่อไม่เถียงหรอกเป็นจริงนะ
จริง
ถ้าเป็นจริงบุญมาถึงแล้ว มันต้องไปตามบุญที่มาถึงนะ
แล้วหลวงพ่อบอกก่อนล่วงหน้าเปล่ะครับว่าอีกปีหนึ่งนะอีก2 ปีนะ
ก็บอกว่าเราจะไปบวช5 ปี ถ้าไม่ดีไม่ได้รู้ทำไม่ทำก็จะสึก
ๆอืม
แต่ถ้าแต่งงานก็ไม่ว่าเอาไปเลยก็บอกรู้ได้นะ
อืม
ถ้าสึกมาแล้วก็ไม่ก็จะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยจะปฏิบัติธรรมเพราะยังมันใจมันยังไม่ถึงธรรม แต่จะไม่ขอแต่งงานมาอีกบอกไงแต่ไม่ขอแต่งงานอีกแล้วพอแล้วบอกแล้ว แต่ถ้าคุณอยากแต่งงานใหม่ก็แต่งไปเถอะไม่ว่ากัน ต้องหาดูคนที่ดีๆด้วยนะบอกงี้นะ ต้องดูให้คนดีๆก่อน เอาให้มาดีกว่าเราก็ได้ให้เป็นเศรษฐีกว่าเราคนนั้นดีเอาเลยบอกนะ
อืม
นั่น นั่นเราไม่หวงห้ามนะ ไม่เหมือนนิทานที่เขาบอกว่า ไอ้เนี่ย ไอ้ภรรยาไปบอกลูกชายบอกว่าไปบอกพ่อสึกมาเถอะไม่มีคนทำนาไถนา นะ
อืม
ลูกชายก็บอกว่าหลวงพ่อแม่บอกว่าให้หลวงพ่อสึกไม่มีคนไถนาทำนา เดี๋ยวรอไปก่อนเถอะ เดี๋ยวกูจะสึกหรอกนะ ทำก่อนเถอะบอกนะ ไปอีกไม่ ไปบอก กลับมาถึงบ้านน่ะ มึงบอกว่าไงไปบอกหลวงพ่อสึกหลวงพ่อบอกว่าทำไปก่อนเถอะ เดี๋ยวจะสึกหรอกเอาวันต่อมาก็ไปบอกอีกหลวงพ่อเมื่อไรจะสึกฝนตกแล้ว ไม่มีคนไถนาไอ้ลูกตัวเล็กๆเนาะไปบอก ก็บอกว่าไปก็ไปบอกพ่อพ่อบอกยังไม่สึกหรอกนะ ไม่สึกจริงๆแล้วมั้งเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปบอกหลวงพ่อนะบอกว่าแม่จะแต่งงานใหม่แล้วนะบอก พอไปถึงว่าหลวงพ่อ เมื่อไหร่จะสึกแม่จะแต่งงานแล้วนะเดี๋ยวกูเอาเก่งมาให้กูวันนี้เลยวันนี้
โอ้โห
<coughs> นั่น จะขายนาก็ไม่เสียดาย
อืม
ขายควายก็ไม่เสียดาย
อืม
บอกว่าแต่งงานใหม่โอ้ยเดี๋ยวบอกแม่มึงรอกูก่อน
โอ้โห
เข้าใจเล่นมุก
โอ้ยหมัดเด็ดหมัดเด็ด
เอามาเด็ดยับเลยทีนี้ บอกเลยเอาเก่งบอกแม่มึงเอาเก่งมากูจะถึกวะนะ
หมัดเด็ด
นี่แหละมันหนักนะไอ้เรื่องกามนี่นะ
อืม
ขนาดบวชได้ยังละไม่ได้เนี่ย นะไม่ใช่ธรรมดานะ นั่นแหละถึงบอกใจเด็ดเดี่ยวจริงๆนะ นี่หลวงพ่อถึงว่าขาด ตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะไปบวชขาดสะบั้นไม่เหลือแล้วนะนั่นแหละถึงพอได้รู้ทำไม่ทำขึ้นมาเลยนะ ก็ถึงว่ายกให้แต่งงานใหม่นะเพราะมันไม่เอาแล้ว ไม่อะไรอาวรณ์แล้ว
อืม
มันเบื่อหน่ายแล้วมันถอดถอนได้แล้วนะเห็นไหมล่ะ นั่นแหละไอ้คนที่ถอดถอนไม่ได้ไปก็ นั่นแหละถึงไปนั่งภาวนาตอน <coughs> ได้รู้ธรรมนั่งพระหนุ่มๆพระแก่ เนาะเห็น ไอ้สีกาไปวัดแต่งตัวเด็กๆวัยรุ่นแต่งตัวนุ่งสั้นๆโอ้ยโชว์หน้าอกหน้าใจไปแล้วมองตามองเนี่ย <laughs> อุ้ยคิดไปได้ยังไงพระทั้งหลายเรารู้ความคิดเขานั่นอุ้ยท่านคิดไปได้ไงบาปนะ บวชมาแล้วไม่ได้จะมาบวชทำไมนั่น ไปมองเนื้อมองหนังเขาอยู่ได้นะ ไอ้ยิ่งนุ่งใส่ เกงรัดเปี้ยเข้าไปอีกโอ้โห พระเนี่ยน้ำลายไหลเลยนะ <laughs> แล้วบอกอุ้ย
จริงๆจริงๆต้องปรงเลยนะมองแล้วปรง
<coughs> มันปรงได้ยังไงมันยังชอบอยู่เนาะ <laughs> มันจะปรงได้ยังไงแหละก็คนยังไม่เห็น <coughs> นั่นแหละ <coughs> แล้วก็รู้ว่าโอ้ไอ้พวกนี้มาข่มขืนใจพระนี่หว่านะ
<laughs> บาปเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ผู้หญิงก็ต้องระวังตัวบ้างอะไรแต่งตัว
บาปเหมือนกันนะ
บาปเหมือนกันนะ
เข้าวัดจะต้องนุ่งให้มิดชิดดีๆ อันนี้ข่มขืนใจพระนี่โอ้ยบาปกรรม พระก็บาปกรรมไปมองอยู่นะ <laughs> โอ้กินข้าวไปก็ใจก็คิดไปนะพระนั่นนะ
เออ
โอ้กูจะอยู่ได้ไหมเนาะกูจะสึกไปแล้วเนาะเนี่ยโอ้ยทำไมเนาะอย่างนั้นนะ เนาะจ้องมองแต่อย่างเดียวเลยที่นี่นะ
เออ
เห็นไหมล่ะมันก็คิดอย่างนี้ นอนก็ฝันอย่างเดียวเลยที่นี่นั่น
อืม
โอ้ยตายเลยนั่น ไม่ดูตำรับตำราน้องเช็ดเนี่ยทุกวันนี้ยิ่งมีไอ้โทรศัพท์มือถือเนาะ
โอ้
อืม
โอ้โหตาย
มีเน็ตมีอะไรมันเข้าไปดูอะไรได้หมดเลย
ใช่ใช่
ก็นั่นน่ะสิ
ครับ
หนักเลยที่นี่ นั่นแหละมันมีแต่พระ หัวหลักหัวตอพระมูดพระคูดพระสวมพระฐานที่หลวงตาเทศน์ นะมีแต่ ลามกพระลามกเท่านั้นเลยเห็นไหม นั่นเห็นไหมล่ะ นั่นในเมืองเนี่ยจะบอกตกเย็นมากก็ใส่กางเกง ใส่วิกเข้าไป
ใส่วิก
โอ้เสร็จเลยแหละนะ มันก็เสร็จมันก็ ฮะมันก็เสร็จนี่ปาตะโกเลยเนาะ นี่แหละ โอ้นี่แหละที่บอกโอ้หายากทุกวันนี่นะ นี่แหละอาตมาไฟบวชแล้วเนี่ยพอมันมีญาณรู้ญาณขึ้นมามันก็ค่อยๆพัฒนาจิตใจสูงสูงขึ้นนั่น
ใช่ครับ
เพราะมันขาดตั้งแต่ยังเป็นฆราวาสอยู่นี่ นะไอ้เรื่องราคะนี่นะ ขาดตั้งแต่เป็นฆราวาสนั่น
ผมก็เห็นว่าถ้ามีญาณรู้เนี่ยมันจะสามารถเห็นอะไรที่มันลึกซึ้ง
เขาเรียกว่านี่แหละมันเป็นกำลังใจให้นักปฏิบัติ
ใช่ครับ
ถ้ามีตัวนี้ขึ้นมาเรามีกำลังใจให้เราไม่อยากสึกเราไม่อยากคิดทางโลก มันอยากปฏิบัติธรรมมันอยากรู้แจ้งเห็นจริงเลยที่นี่ มันอยากรู้จริงเห็นจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันอยากรู้ การเกิดการตายของเรามากี่ภพกี่ชาติมันอยากรู้ มันอยากรู้ตัวเองเคยเกิดมากี่ภพกี่ชาติเป็นอะไรมาบ้าง
นั่น
นั่นพอมันรู้มันเห็นว่านั่นแล้วที่จะถอดถอนกิเลสขึ้นมาเลย
มันจะทำให้รู้สึกว่าโอ้
ความยึดมั่นถือมั่นที่ไหน
เราทำไมต้องผ่านเรื่องเลวๆร้ายๆมาเยอะแยะเลย
ขาดไปเลย นั่นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละอยู่ๆจะให้มันรู้เห็นไม่ได้หรอกเนาะ นี่แหละถึงบอกโอ้ชีวิตคนเราก็ผ่านการแต่ละคนมันเหมือนกันแต่ชีวิตคนมันจะรุ่งรุ่มรุ่มร้อนร้อนหรือจะรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรือง เหมือนชีวิตอาตมาไหมเหมือนโยมพ่อโยมแม่อาตมาไหม นะแต่คงไม่ต่างกันหรอกเนาะ ชีวิตคน นะไม่ต่างกัน
ก็ทุก ทุกทั้งนั้นแหละครับ
นั่นแหละไม่ต่างกันแต่คนจะทุกข์หนักทุกข์น้อยทุกข์มากกรรมมากกรรมน้อยต่างกัน นั่นแหละถึงบอกว่าเราไปที่ไหนก็บอกท่านผู้มีบุญไอ้เราไม่มีบุญยังไงทำไมมาเกิดเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเป็นคนทุกข์คนยากเกิดมาลำบากตั้งแต่มาเกิด <laughs> นะ ทุกข์แสนสาหัสตั้งแต่เมื่อเกิดมาเป็นคนเลยนะ หาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เล็กแต่น้อยพอทำงานได้ก็ทำงานช่วยพ่อช่วยแม่ตั้งแต่เป็นเด็กนู่นนะ ไถนาโอ้โหขี่ควายออกไปท้องนาตั้งแต่ตี 3นู่นนะ ขี่ควายไปไล่ไปนาเนี่ยไถนาเนี่ยเอาสว่างนี้นะโอ้ ไถได้ หลายร้อยแล้วนะเป็นงานไปแล้วเนี่ยไถเสร็จเป็นงานไปแล้วนู่นเป็นเด็กนะ พอวัน อาจารย์วันกันนี่เราก็ขี่ควายไปส่งพี่ชายไถ มานี่แหละกลับเข้ามากินข้าวแล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียน นะเห็นไหม
อืม
กลับจากเรียนมาต้องออกไปเอาควายที่กับพ่อกับแม่กับพี่ชายที่นานะ กลับเข้าบ้าน เห็นไหม โอ้สาหัสนะแต่ลูกพ่อบอกโอ้มันมีความสุขเป็นเด็กเนาะ ได้ช่วยพ่อแม่พี่ทำงาน <coughs> ปิดปั้นหัวคะนาใช้จอบเนี่ยปิดหัวคะนานะขุดดินวางใส่หัวคะนาไม่มีรถไถมันทุกวันนี่ ขุดหัวตออีกโอ้โห
งานตลอด
ตั้งแต่อายุ12นะ ก็จะบอกมาตัดอ้อยที่ชลบุรีอายุ12 ปีนะโอ้โห มาหน้าเขาหน้าตัดอ้อยนี่แหละหน้าตัดอ้อยนี่แหละหน้านี่แหละมานะ ทุกข์ทรมานมากเลยโอ้ คิดถึงอย่างนี้นะเราเนี่ยมันกรรมอะไรกันนักหนา <laughs> มันเกิดมาเพื่อจะ สิ้นภพสิ้นชาติ
อืม
มันทำให้พอนะมันสร้างให้พอ มันจะเบื่อหน่ายมันจะตัดขาดแล้วจะไม่ต้องมาเกิดอีกไม่ต้องมาทำอีก มันก็ดีไปอีกแล้วนะ
ครับ
คิดงี้มันก็สบายใจขึ้นมันที่เนี่ยพอรู้จริงจริงมันก็นี่แหละที่บอกชาติผม ภพมันจบสิ้นแล้วที่นี่ ไม่หวนกลับมาเนี่ยใครจะเป็นใครเรื่องมันละทีนี้ใครจะมีเมียน้อยเมียมากก็เรื่องใครของมันละทีนี้นะ
บทสุดท้าย
ใครจะมีผัวน้อยผัวมากก็เรื่องใครมันละทีนี้ นะ
จบแล้ว
บทสุดท้าย
จบปิดนะ
บทสุดท้าย
นั่น
ปิดฉากแล้วไม่แสดงใหม่แล้ว
นะเพราะมันปิดกล้องแล้วเนาะ
ปิดแล้ว
ที่นี่จะมีใครปิดกล้องไหมหรือพ่อสักคนที่นี่ จะมีใครปิดกล้องบ้างที่นี่
หลวงพ่อหมายตาไว้ใครบ้างนะคะ
เอา หมายทุกคนนั่นแหละ หมายตาทุกคนนั่นแหละ อยากให้พ้นทุกคนนั่นแหละไม่ใช่คนคนเดียวนะ